สวัสดีจ้าพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต้าวลูกตาล channel จ้า ช่างไฟเพิ่นเข้ามาแต่เที่ยงเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นติดงานนั่น แผงโซลาร์เซลล์ของเขตรอบบ้านเพิ่นอยู่จ้ะ หัวก็ได้เข้ามาจ้ะมื้อนี้ มาสองคนเด้อจ้ะช่างมื้อนี้ กับอัน หมู่เพิ่นอีกคนนึงจ้ะ วางท่อวางหยังอยู่จ้ะ กำลังสิต่อสายไฟจ้ะพี่น้อง ปู๊นรถไถก็อยู่พุ่นเด้อพี่น้องพุ่น เห็นบ่ปะ ทางนั้นแม่นรถไถจ้า ทางนี้ช่างไฟค่ะ เฮ็ดแล้วก็แล้วเนาะพี่น้องเนาะ ค่อยเฮ็ดค่อยสร้างไปค่อยแปลงไปทีละเล็กละน้อย เนี่ยมันอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะจ้ะ ความสะดวกสบายหยังอาจจะบ่คือทางในหมู่บ้านเนาะพี่น้อง ค่อยเฮ็ดไปเฮ็ดอันใดได้ก็เฮ็ดอันนั้นล่ะจ้ะ ตามงบประมาณเจ้าของล่ะพี่น้อง ขอบคุณทุกท่านที่คอย support ช่องต้าวลูกตาลด้วยจ้ากับช่องของ อ่าคำมอสลำเพลิน Official พี่น้อง ขอบคุณหลายๆที่คอย support มาโดยตลอดจ้ะ ช่างอีกคนหนึ่งเพิ่นไปไสบุพี่น้อง เตยคิดยากอันนั้นแหมพี่น้อง เตยคิดยากว่าเพิ่นสิขุดพะนะเพิ่นมีอันนี้พี่น้องจ๋า เพิ่นมีเครื่องขุด เตยเลยคิดว่าเพิ่นสิเฮ็ดจั่งใดขุด สองคน สิเฮ็ดได้อยู่บ่พะนะมันคือเป็นตาขุดยากแต่เพิ่นมีเครื่องขุดพี่น้องเอ้ยเตยแล้วบ่ทันสมัย เพิ่นมีเครื่องขุดเครื่องนั้นเนาะพี่น้องเนาะ เตยแล้ว บ่รู้เรื่องรู้ราวหยัง <laughs> คิดว่าเพิ่นสิเอาบักจกพู้นเด้พี่น้องขุดก็ได้ <laughs> เพิ่นย่างมาเห็นเอ้าเพิ่นมีแนวขุดตั่วเนี่ยซั้นดอก นะคะ ใช้สำหรับขุดดินขุดฝังเสาฝังหยังพี่น้อง ให้น้องเขาจัดการให้ จั่งค่อยมาเบิ่งตอนอ่าเสร็จเรียบร้อยเนาะจ้ะพี่น้องจั่งค่อยมาเบิ่งกันจ้ะ ตอนนี้ให้น้องๆเขาให้ช่างเพิ่น เดินระบบไฟให้เรียบร้อยก่อนเนาะจ้ะจั่งค่อยมาเบิ่งกันจ้า ช่างเพิ่นกลับไปแล้วเด้อจ้า ตอนนี้เพิ่นต่อ อันนี้ไฟมาไว้ให้เบิดแล้วจ้า นี่ วางอัน วางท่อวางหยังเนาะค่ะ แล้วก็ติด เนี่ยค่ะ ดึง พี่น้องเห็นบ่ เห็นสายดำๆบ่ นี่จ้ะ นี่จ้ะ เป็นสายเมนหลักเด้อพี่น้อง เป็นสายเมนหลักมาจากบ้านหลังน้อยจ้ะ นี่ เพิ่นเอามาใส่แหลกตรงนี้จ้ะ นี่ ไว้หัวมุมนี่จ้ะ พู้นพี่น้องเพิ่นดึงมายาวๆแต่ทางพู้นจ้ะ แต่บ้านหลังน้อยพู้นล่ะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอันอีกหม้องหนึ่งจ้ะ ที่เพิ่นเฮ็ดไว้เนาะ หม้องศาลาน้ำที่ไฟอัน สายไฟระยงระยางหลายๆ ไปเบิ่งจ้ะ ตอนนี้ก็ค่ำแล้วเนาะ เพิ่นกลับบ้านแล้วจ้ะ ยังบ่เสร็จดอกพี่น้อง เหลือ เหลือ มาใส่สายไฟแล้วก็ เอ่อ ย้ายเสาไฟจ้าที่เหลือเนาะพี่น้อง เนี่ยค่ะ เอ่อ ตรงนี้ ตรงนี้น้องเขาบ่ได้ย้ายให้นะจ้ะ นี่นี่นี่ สายตรงนี้น้องบ่ได้ย้ายให้เด้อพี่น้อง สายเมนที่สิมาต่อลงเนี่ยจ้ะ อืม แต่ว่าอันนี้น้องเขาเปลี่ยนไว้ให้แล้วจ้ะ นี่ ปลั๊กไฟ หลอดไฟตรงนี้น้องก็ต่อไว้แล้วจ้ะ รอตั้งแต่เอาหลอดมาใส่ก็เลยบอกให้น้องเอาหลอดมาใส่นำ น้องรื้อออกมันบ่มีหลอดไฟบ่มีหยัง เดี๋ยวให้น้องเขามาต่อให้เนาะพี่น้องนะ อุปกรณ์ก็ยังอยู่นี่อยู่จ้ะ เพราะมันบ่ทันได้แล้วเนาะ นะคะ นั่นล่ะ น้องเขาต่อไว้ให้แล้วจ้ะนี่ นี่ เดินท่อไฟวาง วางท่อไว้หมดแล้วจ้ะนี่ หม้องอัน ท่อไฟอัน ไปหาหม้องเครื่องซักผ้าก็เฮ็ดเรียบร้อยหมดแล้วจ้ะ นี่เด้อพี่น้อง เหลือแต่หม้องนี้จ้ะนี่ เหลือแต่หม้องนี้ไปนี่ แล้วก็ไปบ้านน้อยพูนจ้ะ สิต้องเฮ็ดใหม่เนาะจ้ะ มื้ออื่นน้องเขาค่อยสิเข้ามาเฮ็ดใหม่อีกเทื่อนึงจ้ะ แล้วก็ได้ย้ายเสาไฟพร้อม ค่อยเฮ็ดค่อยนั่นไปพี่น้อง เดี๋ยวมันก็ดีเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวย่างไปเบิ่งทางอันบ้านน้อยก่อนจ้ะ ตกสลายอีกซะเนาะเตยนี่ แฮงสกสกรกอยู่พี่น้อง แฮงบ่เคียมอยู่ <laughs> ไป ไปเบิ่งทางบ้านน้อย เห็นน้องเขาเฮ็ดอยู่ทางนี้อยู่ ไปค่ะ อืม อ๋อ น้องเขาดึงสายจากข้างนอกไป พี่มอดละสิไปต่อตั้งแต่สายข้างใน นี่ น้องเขาดึงสายมาจากข้างนอกเนี่ยจ้ะเห็นบ่พี่น้องเนี่ย นี่จ้ะต่อจากตรงนี้จ้ะ ต่อผ่านมานี่ นี่ มานี่ ไปไปเนี่ยพี่ นี่ ต่อลากไปดีเลยจ้ะพี่น้องจ้ะต่อหม่องเก่าพี่มอดที่พี่มอดเฮ็ดไว้นั่นล่ะจ้ะ แต่ว่าอั่น เอ่อ พี่มอดเฮ็ดไว้แล้วเอาแต่สายไฟมาค้างไว้ซื่อนอนบ่ทันได้ต่อนะจ้ะ เรามีการดึงเข้าทางในพุ่นเด้พี่น้องเราสิไปต่อทางในพะนะ จริงๆแล้วช่างเขาต่อข้างนอกด้านนอกก็ได้ นี่แหละเนาะบ่แม่นช่างเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> นี่เพิ่นต่อมาไว้นี่จ้ะต่อมาไว้ตรงชิงช้าตัวนี้ ใส่แหลกอีกหม้องหนึ่งตรงชิงช้าน่ะจ้ะ พี่มอดเราขึ้นแหลกไว้เด้พี่น้องอะ แล้วก็ให้น้องเขาดึงไปพูนใส่ ดึงไปพูนจ้ะดึงไป ตรงนั้นจ้ะแล้วก็เพื่อไปลงไฟหม้องเสากลาง ตู้เย็นที่พี่น้องเห็นนั่นล่ะจ้ะ เอาค่ะพี่น้อง อ่าต้าวลูกตาลมาแล้วพี่น้องจ้ะใส่มานี่ดู
วันนี้หนูใช้ตังค์ไปหมดเลย ไม่เหลือสักบาทเลย
เตไปแข่งกีฬามาพี่น้องกีฬากลุ่มจ้ะ
แม่นี่หนูได้ซื้ออันนี้ด้วยสร้อยคอ
เต อ่ะเพิ่นสวัสดีค่ะก็ลูก
สวัสดีแล้ว
สวัสดีสวยๆไหม
สวัสดีค่ะ
อืมเพิ่นไปแข่งกีฬามาจ้ะ มาคำแน่
อีหลาห่อนเลย เพราะว่าอีหลาพูดนะว่า เดินขบวนก็โดนกว่าจะถึงโรงเรียน
อืม เตอ่ะค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนจ้าจะค่อยพบกันคลิปใหม่เนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงจ้าที่คอย support อ่า ต้าวช่องต้าวลูกตาลเนาะพี่น้องแล้วก็พ่อคำมอดนำจ้ะขอบคุณหลายๆจ้าอยู่ดีสบายสุผู้สุคนจ้า ขอบคุณ เอฟ ซี อีหลาอุ๋งอิงนำ เอฟ ซี พ่อคำมอดแล้วก็ เอฟ ซี ของศิลปินทุกท่านในทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงจ้า ร่ำรวยเงินทองร่ำรวยความสุขจ้าสวัสดีจ้า